สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาเจอกับยายเทพอีกเช่นเคยเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะมาทำกระเป๋า กระเป๋าหลังเนาะค่ะ อันนี้ก็คือที่เราเย็บเกล็ดไปแล้ว แล้วก็กลิ้งออกมาด้านนอกเนาะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ถามว่าทำไมรอยชอล์กเลอะจังก็ไม่เป็นไรเนาะ รอยชอล์กเขาจะออกง่ายเนาะค่ะ ถ้าเราไม่ขีดไว้เราก็จะไม่รู้ตำแหน่งเนาะ อันนี้ก็คือเราชอล์กออกมาด้านนอกจากตัวกระเป๋าด้านในเนาะ ใช้ไม้บรรทัดขีดในขณะที่เรารีดเกล็ดเสร็จแล้วเนาะจ๊ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็คือผ้ากระเป๋าที่เราเตรียมไว้แล้วเนาะค่ะ ก็จะวัดขนาดจากความลึกของกระเป๋าแล้วก็เผื่อยื่นขึ้นไปหาตรงขอบเนาะ ค่ะ ก็จะ ใช้ผ้ากระเป๋ามา ทาบกับตัวกางเกงเนาะ ก็จะเผื่อ ด้านข้างซ้ายด้านด้านข้างทั้ง เรียกอะไรริมกระเป๋าทั้งสองข้างเนาะ ยื่นผ้าขาวให้โผล่ออกมาเนาะค่ะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ เราก็กลัดเอาไว้ เราก็กลัดเอาไว้ อ่า เราก็กลัดเอาไว้เนาะ กลัดไว้ก่อน เพื่อเอาไปยื่นออกไปด้านด้านข้างเนาะ อ่า ตัวกระเป๋าก็ให้อยู่ตรงกลางๆเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ทีนี้เราก็ ผ้า อ่า วีลาเน่ที่เรา ที่เรา เตรียมเอาไว้แล้ว เราก็เย็บติดกับตัวผ้าที่เราจะใช้เป็นผ้ารองเนาะ ทีนี้เราก็มาเย็บด้านนอกเนาะค่ะ เย็บ เราก็ใช้สายตาเล็งเนาะ ระหว่างเส้น ตัวกระเป๋าที่เราขีดไว้ แล้วก็ เส้น ของ ผ้ารอง หรือว่าผ้าทำฝากระเป๋าเนาะจ้ะ เราก็ขีดให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมตามไซส์และขนาดของกระเป๋าเนาะ เวลาเย็บเราก็จะใช้ด้ายถี่ในขณะที่เรามาถึงตรงมุมเนาะค่ะ ตรงมุมของตัวกระเป๋าค่ะ ตรงมุมของตัวกระเป๋าเราก็จะใช้ด้ายถี่ๆเพื่อเวลาเราเย็บ ไม่ใช่เพื่ออะไร เพื่อเวลาเราเย็บกลับ คลิปแล้วกลับออกมาเนาะ มันจะได้ไม่ลุ่ยเนาะจ้ะ เพื่อความแข็งแรง มาถึงตรงมุมเราก็จะปรับให้เป็นด้ายถี่ๆเนาะจ้ะ เวลาเราคลิปมันจะได้ ไม่ทะลุไม่ อ่า เขาเรียกอะไรเนาะ ไม่ไม่ไม่ทะลุนั่นแหละค่ะ ไม่รู้จะหาคำไหนเนาะ เพราะว่า <laughs> ความเข้าใจมันเยอะ แต่ว่าเวลาเราจะสื่อสารออกมาบางทีมันก็ มันก็ ยากเหมือนกันเนาะ ค่ะ ตรงมุมเราเน้นตรงมุมนะคะ ที่เป็นด้ายทีๆ ส่วนเส้นตรงเราก็ปล่อยแบบธรรมดาได้เนาะ ก็ไม่ต้องทีมาก แล้วก็ไม่ต้องห่างมากเนาะค่ะ เอากำลังสวย ค่ะ อันนี้ก็คือด้านในของกระเป๋าเนาะจ้ะ อืม อาจจะซ้ำกันเนาะ วิดีโอ คนเรียงวิดีโอให้ก็ ค่ะ ก็อาจจะซ้ำกัน อันนี้ก็คือที่ยายเทพขีดไว้แล้วนะคะ ค่ะ ก็เอามาทาบเนาะ เอามาทาบ แล้วก็ เอ่อ ให้ ให้เส้นของฝากระเป๋าที่เรากะ แล้วก็เส้นตัวกางเกงตรงกันเนาะจะใช้สายตากะ หรือจะใช้เข็มหมุดกัดไว้ก็ได้เนาะ ก็ดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะค่ะ เพราะว่ามีคนช่วยทำวิดีโอเนาะ <laughs> มีคนช่วย เอ่อ เขาเรียกอะไร ตัดต่อคลิป ยายเทพไม่ได้ทำเองเนาะ ยายเทพก็มีหน้าที่ทำงาน บางทีก็น้องเนเนาะ บางทีส่วนใหญ่น้องเนจะเป็นคนช่วย แล้วก็ตาเทพเนาะค่ะ บางทีก็ยายเทพก็จะ ยุ่งๆไม่ได้ดูด้วยเนาะว่าขั้นตอนเป็นยังไง ค่ะ ผู้จัดการน้อยค่ะ น้องเนเรียกเขา ซี อี โอ น้อย บางทีเขาจะช่วย บางครั้งเขาก็ไม่ได้ถามเราเนาะ บางทีเราไม่ว่างเขาก็จะจัดการเรียงไปตาม วิดีโอก็อาจจะ อ่า เขาเรียกอะไรอะ สลับกันหรืออะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ <coughs> น้องเขาก็พยายามช่วยเต็มที่เนาะจ้ะ แล้วเราก็ มา ขลิบ กระเป๋าเนาะค่ะ เป็นปากฉลาม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าติชมได้เลยเนาะ ยายเทพก็น้อมรับที่จะเอามาปรับปรุงแก้ไขเนาะค่ะ ก็คลิปไม่ให้โดนเส้นด้ายนะคะ ตรงนี้แหละค่ะที่บอกว่าทำไมต้องย้ำ เอ่อ เอ้ย ต้องปล่อยด้ายถี่ๆเนาะจ้ะ ก็เพื่อว่าเวลาเราคลิปอ่ะ มันจะเป็นมุมที่ อ่า เป็นจุดสำคัญเนาะ พอเราคลิปเสร็จแล้ว เราก็ กรีดตัวผ้า ผ้าที่เราเย็บกลับนิดนึงเนาะจ้ะ เราก็สอดเข้าไปด้านในเลยนะคะ ค่ะ เวลาเราเย็บกลับกระเป๋าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะ แล้วแต่ลักษณะของกระเป๋าก็จะแตกต่างกันไปวิธีทำเนาะจ้ะ อ่า ก็เจาะ คล้ายๆกันกับกระเป๋าฝาตั้ง แต่ว่าวิธีการทำปากกระเป๋าอะจะต่างกันเนาะค่ะ ค่ะ เราก็เช็คดูด้านนอกด้านใน เนี่ยค่ะ ถ้าเราปล่อยด้ายถี่เวลาเราขีบออกมา มุมเขาก็จะออกมาสวยผ้าไม่ลุ่ยเนาะ ก็พยายามขีบอย่าให้โดนเส้นด้ายนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้หลุดลุ่ยค่ะ ทีนี้เราก็มาจัดการทำปากกระเป๋าได้เลยเนาะ เพราะว่าเราใช้ผ้าในตัว ในการทำปากกระเป๋าจะเป็นกระเป๋าสองริมเนาะจ้ะ เขาเรียกกระเป๋าสองริม เราก็จะใช้มือกดพับให้เป็น รูปร่างหน้าตาของกระเป๋าสองริมเนาะจะพับด้านบนและด้านล่างให้เท่าๆกันประมาณหนึ่งกระเบียดนะคะ เพราะว่าเราเย็บมาก็ ครึ่งนิ้วนะคะ ช่องช่องกระเป๋าเราจะเย็บครึ่งนิ้ว พอเรากลับออกมาก็จะเป็นกระเป๋าแบ่งครึ่ง เป็นกระเป๋าแบ่งครึ่ง ก็ บนกระเบียดหนึ่งล่างกระเบียดหนึ่งก็รวมกันเป็นครึ่งนิ้วพอดี ทีนี้เราก็มาเย็บล็อก ค่ะ เย็บล็อก ปากกระเป๋าไว้เนาะ งงไหมคะ ถ้างงหรืออ่า ไม่เข้าใจอะไรก็ ซักถามบอกได้นะคะ ยายเทพก็น้อมรับทุกคำติชมเนาะจ๊ะ เพื่อจะได้ปรับปรุงแก้ไข ถ้าหากยายเทพพูดช้าไปหรือวกไปวนมาก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ บางทีก็ ซี อี โอ น้อยเป็นคนช่วยทำวิดีโอเนาะค่ะ ทำคลิปน้องเขาก็เป็นคนทำช่องให้ยายเทพเนาะ น้องเนค่ะ ยายเทพก็มีหน้าที่ทำงานก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่งไม่ได้ทำอะไรแบบรู้เรื่องสักเท่าไหร่เนาะ ก็แบบประมาณนี้เราก็เย็บล็อกไว้ทั้งสองข้างเลยนะคะ เริ่มต้นในการทำช่องก็คือน้องเนเป็นผู้จัดการให้เนาะค่ะ ก็ถ้าไม่ได้เขายายเทพก็คงไม่ได้อยู่ในวงการนี้เนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ น้องเนด้วยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บปากกระเป๋านะคะ ปากกระเป๋าเราจะเย็บโชว์ฝีเข็มด้านนอกก็ได้ หรือเราจะเปิดตัวกางเกงขึ้นมาเราเย็บล็อกด้านในเพื่อไม่ให้โชว์ได้ อาจจะไม่ให้เห็นได้เย็บก็ได้เนาะค่ะ ก็มี มีหลายวิธีเนาะค่ะ อันนี้เราจะเย็บโชว์ด้านนอกเลยนะคะ เราเย็บเฉพาะด้านล่างก่อนนะคะ <coughs> อ่า ตอนนี้เรายังไม่เอากระเป๋ากระเป๋าพับขึ้นมาเนาะ เราก็ยังอยู่อยู่ที่ธรรมชาติของขั้นตอนของการเย็บกระเป๋าอยู่เนาะ ผ้าขาวของตัวกระเป๋าเราจะยังไม่เอาขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราเย็บด้านด้านล่างก่อน เสร็จแล้วเราค่อยมาเย็บตัว ชิ้นที่ยื่นลงไปเพื่อไม่ให้เวลาเราล้วงเข้าล้วงออกจะได้ไม่เห็นผ้ากระเป๋าเนาะค่ะ เพราะว่าผ้ากระเป๋าเขาเป็นสีขาว เราก็เย็บล็อกไว้เลยค่ะ เราก็เย็บล็อกไว้ประมาณนี้เนาะ นี่คือวิธีการทำกระเป๋าหลังของกางเกงเนาะค่ะ หรือจะทำเป็นกระเป๋าเสื้อก็ได้เนาะกระเป๋านี้ก็ใช้ได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงค่ะ วิธีทำก็จะประมาณนี้เนาะเสร็จ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ